กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 210 ประจำเช้าวันอังคารที่ 25 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชม 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 25 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทจ้ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบหรือว่าสนใจรายการไหนสามารถโทร หรือทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันอังคารเป็นหลวงปู่ไข่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะคะพี่ๆ ปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะคะ ปี 2536 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆเนื้อแตกลายงานะคะ รายการที่ 7 ค่ะ สมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องค่ะ รุ่นพิเศษปี2535นะคะ หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องรายการที่9จ้ะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9พระผงสุพรรณค่ะ ต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10หลวงพ่อเคลือบค่ะ หลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่นะคะ พ่อเคลือบวัดหนองกระดี่ค่ะ พร้อมกล่องค่ะพี่ๆค่ะ มีต่อโค้ดด้านหลังนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่ค่ะ มีต่อโค้ดใต้ฐานกับด้านหลังนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ หลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่ปี 2539 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ 11 เสมาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปี 2469 ค่ะพี่ๆค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการที่12ค่ะ รายการที่12หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หาง4เส้นนะคะ มาในเลี่ยมเลยค่ะพี่ค่ะ พร้อมใช้งานจ้ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ มีต่อโค้ด96นะคะ หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ รายการที่14นะคะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นพระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16พระรอดค่ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17หลวงปู่มั่นค่ะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะรายการที่17ค่ะ300บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่18ค่ะ18พระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ300บาทเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ รายการที่19นะคะพี่ค่ะ300บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็น พระผงรัศมีค่ะ พระผงรัศมีบัวเลื้อยนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ ถ้าน้องสุภาพูดไม่ถูกต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการที่20ค่ะ พระผงรัศมีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ รายการต่อไปรายการที่21ค่ะ21สมเด็จเกศชัยโยจ้ะ รายการต่อไปรายการที่22ค่ะ22หลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ หลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะปี2520ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่22นะคะ300บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่23ค่ะ23เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ 24 เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พิมพ์สองหน้าค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 24 นะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ 25 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการที่ 25 นะคะพี่ๆค่ะ 300 บาทจ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1 ค่ะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ หลังยันสี่ค่ะพี่ๆค่ะรายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะ ปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ500 บาทค่ะ พร้อมกล่องนะคะพี่ๆขามาในกล่อง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ รายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่ 2 ค่ะ รายการพิเศษ 2 เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ สมเด็จเกศชโยจ้ะ มาในเลี่ยมกรอบเงินค่ะพี่ๆค่ะ รายการพิเศษรายการที่ 2 จ้ะ500 บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง 25 รายการ แล้วก็วันนี้รายการพิเศษ 2 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆชอบหรือว่าสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะ